สวัสดีครับวันนี้น้องก็จะชวนเพื่อนๆมาทำ challenge ว่า น้องก็ดำน้ำได้นานแค่ไหน ถ้าน้องก็ทำอย่างนี้แปลว่าเป็นสัญญาณพร้อมให้ไม่นับนะครับ
Okay.
เพื่อนๆลองถ่ายดูสิครับว่าก็ดำน้ำได้นานกว่ากี่วินาที ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าก็ดำน้ำได้กี่วินาทีเพื่อนก็ไปดูกันเลยครับ
Okay.
ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วน้องก้องก็จะพาไปทำสมาธิก่อนนะครับ ติ๊งนะติ๊งติ๊งติ๊งนะติ๊งนะติ๊ง เพื่อนพร้อม แล้วเราจะพร้อมดำน้ำกันเลยนะครับ พร้อมแล้วครับ
1 2 3 4 5 5 วินาที
เดี๋ยวรออีกทีนะครับ ก็จะทำให้มันนานกว่านี้นะครับ
Okay.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห10 วินาที เฮ้ย
Challenge ที่สองก็คือ เก็บของในน้ำ
Okay.
ให้ ไม่เกินก่อน1 นาที เพื่อนคิดว่าเราก็ทำได้ไหมครับ เรามาเริ่ม challenge กันเลยครับ ไปเลยครับ
Okay.
มันก็จะปล่อยของเล่นออกมานะครับคือของเล่นอยู่ในนี้นะครับ1 2 3 ก็คือตู้ต่อนั่นเองครับ challenge นี้นะคะจะเอาตัวต่อนี้ไว้ใส่ใน กระป๋องสีดำนี้นะครับ
Okay.
มาเริ่ม challenge กันเลยครับไปกันเลยครับ
เดี๋ยวแม่จะเป็นคน จับเวลานะคะ
Okay.
พร้อมแล้วเราพร้อมยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
อ้าวพร้อมแล้วนับ 1 2 3 เริ่ม ตอนนี้ผ่านไปแล้ว15 วินาที ผ่านไปแล้ว26 วินาที
ชิ้นสุดท้าย
โอ้โห ใช้เวลา ไป 38 วินาที เก่งมาก สรุป challenge นี้น้องก้าวผ่านไหม
ผ่านครับ วันนี้ผ่านไปเอาหมดไปเลยแล้วครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากติดตามชมตอนต่อไป เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สรุปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย